ทุกสิ่งล้วนชั่วคราว ความทุกข์ก็เช่นกัน This too shall pass ทำไมเราจึงทุกข์ เพราะเรายึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เรายึดกับความสุข แต่ความสุขก็ไม่อยู่นาน เรายึดกับความสำเร็จ แต่ทุกอย่างก็ไม่แน่นอน เรากำลังมีความสุข แล้วมันก็จบลง ท่าน Goenka จึงกล่าวไว้ว่า
Everything that arises passes away.
สิ่งใดที่เกิดขึ้นย่อมดับไป นี่ไม่ใช่คำพูด แต่คือความจริงของชีวิต ทุกสิ่งไม่เที่ยง แม้แต่ความทุกข์ และเมื่อเรามองเห็นสิ่งนี้ได้ ใจเราจะค่อยๆปล่อยวาง นี่คือประตูสู่อิสรภาพ ความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง ไม่ใช่แค่หลักธรรม ไม่ใช่คำคม แต่คือประสบการณ์ตรงที่เราต้องเห็นด้วยใจที่สงบ ผ่านลมหายใจ ผ่านความรู้สึก ผ่านการเฝ้าดู ในทุกลมหายใจมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับ ความรู้สึกเจ็บปวดในร่างกาย ผุดขึ้น แล้วก็จางไป ความคิดฟุ้งซ่าน ลอยมา แล้วก็หายไป ท่าน Goenka สอนว่า
Vipassana is to experience impermanence within yourself, again and again.
วิปัสสนาคือการเห็น ความไม่เที่ยงในกาย ใจ ด้วยตัวเอง ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ความสุขที่เราเคยรู้สึก ยังอยู่ไหม ความโกรธที่เคยรุนแรง ยังเหลืออยู่หรือเปล่า หรือแม้แต่ความกลัวในอดีตที่เคยดูใหญ่มาก ตอนนี้มันอยู่ไหน ทุกอย่างที่เคยเป็นของเรา ก็แค่ผ่านมา ท่าน Goenka เตือนใจว่า
No matter how intense, it will pass.
ไม่ว่าสิ่งใดจะรุนแรงแค่ไหน มันก็จะผ่านไป ถ้าเรารู้ทันตรงนี้ ใจเราจะเริ่มปล่อยวาง เราก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดอะไรอีกเลย ลมหายใจคือสิ่งแรกที่เราทำตอนเกิด และจะเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนเราจากไป เราเฝ้าดูลมหายใจเพื่อเข้าใจสิ่งเดียวกันนี้ มันเกิด แล้วดับ มันมา แล้วไป และในทุกลมหายใจ เราได้ฝึกใจให้เห็นความจริงของชีวิต ความจริงที่ว่า nothing lasts และเพราะไม่มีอะไรคงอยู่ เราจึงไม่ต้องยึดอะไรไว้เลย ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ล้วนมาเพื่อสอนเรา ขอเพียงแค่ดูให้เห็น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อเรายอมให้มันผ่านไป เราก็จะได้พบกับความสงบที่แท้จริง เหมือนที่ท่าน Goenka กล่าวไว้เสมอว่า
Just observe, this too shall pass.
ขอบคุณที่มาฝึกร่วมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ